สวัสดีครับวันนี้ครัวคุณพ่อจะมาทำเมนูอาหารเหนือ ก็คือแกงอ่อมหมูกับลาบหมูแบบเหนือนะครับ มาทำขั้นแรกมาทำน้ำพริก แกงอ่อมก่อนก็มีพริกแห้งหอมแดงตะไคร้มีข่าแล้วก็มีมะแขว่นนะครับของเหนือใส่นิดนึงนะครับเม็ดผักชีใส่เข้าไปแล้วก็รากผักชีด้วยนะครับโขลกให้ละเอียดจากนั้นก็ ใส่กะปิสัก1ช้อนโต๊ะโขลกให้ละเอียดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเป็นพริกจากนั้นก็ซอยหมูให้เป็นชิ้นเล็กๆพอคำนำ พริกแกงผัดกับหมูนะครับใส่น้ำมันนิดนึงเพื่อสุขภาพ พอผัดได้ที่ก็เติมน้ำแล้วก็ ต้มไปเรื่อยๆนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆสักใช้เวลาเคี่ยวประมาณสัก 40-50 นาทีนะครับแล้วเราก็มาเตรียมไส้หมูเครื่องใส่ลาบนะครับเอาใส่ไส้ด้วย ก็เป็นไส้หมูอ่อนนะครับต้มใส่น้ำ โดยในน้ำก็มีเม็ดผักชีตะไคร้ใบมะกรูดข่าแล้วก็กระเทียม1หัวนะครับเติมเกลือสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ดูขณะที่ต้มไส้เราก็ดู แกงอ่อมไปด้วยคอยคนนะครับปิดฝา ก็ใช้เวลาประมาณสัก40นาทีนะครับก็คอยดูไปเรื่อยๆเปิดแก๊สไม่ต้องแรงนะครับ เอาแก๊สพอประมาณ ก็เรียบร้อยก็แกงอ่อมเรียบร้อยก็ใส่ใบมะกรูดชิมรสดูถ้าจืดก็เติมเกลือหรือน้ำปลาได้นะครับ ใบมะกรูดโรยในขั้นตอนสุดท้าย ใบมะกรูดฉีกนะครับหรือจะซอยเป็นเส้นเล็กๆก็ได้นะครับ จากนั้นก็นำไส้ออกไส้ก็ใช้เวลาประมาณ40นาทีพอดีแล้วก็เอาผักชีนะครับใบผักชีโรยหน้าก็เรียบร้อยสำหรับแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมหมูแบบเหนือนะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียมเครื่องสำหรับทำลาบ ก็ไส้ก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะครับ ซอยแล้วจากนั้นก็นำมาใส่หมูบดเลย นะครับนำมาใส่ไว้กับหมูบดเลยแล้วเราก็ นำพริกลาบนะครับพริกลาบนี่สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครก็มีนะครับ อันนี้เผ็ดมากผมทำให้เด็กๆทานเลยใส่ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อน กลัวมันเผ็ดนะครับผสมกับ หมูบดแล้วก็ไส้หมู จากนั้นก็นำ กระเทียมสับพร้อมกับหอมสับนะครับหอมแดงสับมา คั่ว มาผัดนะครับ ผัดใส่ หมู คืออาหารเหนือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเป็นผัดก่อน ผัดเครื่อง ผัดลาบ ผัดพริกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามันจืดไปก็เติมพริกลาบเข้าไป เติมน้ำปลาเข้าไป แล้วก็ใส่ผักไผ่ หรือเขาเรียกว่าผักลาบนะครับ ใส่เข้าไป ใส่สะระแหน่ ใส่ผักชีเข้าไป ตอนสุดท้ายก็คนชิมรส ถ้าจืดก็เติมน้ำปลา นะครับ แต่ว่าพอดีนะครับ เพราะว่าพริกลาบมันเค็มมาอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็จัดใส่จานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ